สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำขนมเข่งฟักทองมะพร้าวอ่อนกันนะคะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบข้ามวัน หอมหวาน มันอร่อย ใกล้เทศกาลตรุษจีน ใครจะทำกินทำไหว้ จะทำขายก็ดี ที่สำคัญสีของขนมมีความหมายดีๆ ในการที่เราจะไหว้ในตรุษจีนนี้นะคะ เราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะปอกเปลือกฟักทองออกแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ พอล้างน้ำสะอาดดีแล้วเราก็ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะนำไปต้มหรือเอาไปนึ่งก่อนนะคะ วัตถุดิบมีตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำพอประมาณ เดี๋ยวเราจะต้มฟักทองกันนะคะ ใครไม่ต้มจะเอาไปนึ่งก็ได้ค่ะพอน้ำเดือดก็เบาเป็นไฟอ่อนแล้วก็ใส่ฟักทอง แล้วก็เปิดเป็นไฟกลางนะคะ ต้มให้ฟักทองเขานิ่ม หรือว่าสุก เวลาเราจะดูว่าฟักทองสุก ใช้ส้อมจิ้มในตัวฟักทองแบบนี้เลยนะคะ เนื้อฟักทองเขาก็จะนิ่ม ส้อมจิ้มง่ายแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลย ใช้กระชอนช้อนขึ้น แล้วไปใส่ถ้วยบด เดี๋ยวเราจะนำมาบดในตอนที่ฟักทองยังร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ ใครจะนำไปใส่เครื่องปั่นหรือว่าจะมาบดเองแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ช้อนส้อมบี้ๆ ตอนที่กำลังร้อนแบบนี้ เนื้อฟักทองเขาก็จะเละง่ายแบบนี้เลยนะคะ ใครจะบดให้เละเลยหรือว่ามีเนื้อสัมผัสหยาบๆสักหน่อยก็ได้นะคะบดเสร็จแล้วพักฟักทองไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปผสมแป้งกันค่ะ นำอ่างผสมแล้วก็ใส่แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลมะพร้าว ทยอยใส่หัวกะทิลงไป จะไม่ใส่ทีเดียวหมดเลยนะคะ ขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้เนื้อขนมเขานิ่มนวลค่ะ ทยอยใส่น้ำเปล่าไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมดในทีเดียว แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันดีนะคะ ทยอยใส่หัวกะทิกับน้ำเปล่า ขยำให้เข้ากับแป้ง ให้เนื้อแป้งเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยค่ะ พอเนื้อแป้งเข้ากันดีน้ำตาลละลายหมด เราก็ใส่ฟักทองที่เราบดเอาไว้เลยนะคะ บดขยำฟักทองให้เข้ากับเนื้อแป้งเลย จากนั้นเราก็จะพักตัวแป้งไว้ก่อนนะคะ เราไปเช็ดกระทงกันก่อนค่ะ ใช้ผ้าสะอาดสะอาดชุบน้ำพอหมาดๆนะคะ แล้วก็มาเช็ดกระทง เช็ดน้ำเสร็จผึ่งให้แห้ง เราก็จะมาเช็ดกระทงด้วยน้ำมันพืชนะคะ ใส่น้ำมันพืชไปในกระทง หรือใครจะใช้แปรงชุบน้ำมัน หรือว่าจะเป็นผ้าชุบน้ำมันก็ได้เช็ดกระทง เพื่อกันขนมเขาจะติดกระทงนะคะ ใครไม่มีกระทงแห้ง ใช้กระทงสดก็ได้ค่ะ โดยใช้ใบตองมาพับเป็นรูปกระทงค่ะ เช็ดทาน้ำมันเรียบร้อยแล้วก็นำมาใส่ซึ้ง เดี๋ยวเราจะนำขนมมาหยอดกันนะคะ ตั้งน้ำเปิดไฟใส่ใบเตยเพิ่มความหอมให้กับตัวขนมนะคะ ในระหว่างรอน้ำเดือด เรามาหยอดขนมกันก่อนค่ะ ก่อนที่จะหยอดขนมทุกครั้งต้องคนก่อนนะคะ ใครจะถ่ายแป้งใส่ภาชนะที่หยอดง่ายๆก็ได้ค่ะ เวลาหยอดขนมไม่ต้องหยอดจนล้นนะคะ หยอดแค่เศษสามส่วนสี่ของกระทงค่ะ ถ้าเราหยอดเต็มกระทงเวลาเรานึ่ง เนื้อของขนมก็จะฟูขึ้นมาอีกนะคะ จะทำให้ไม่สวยงาม เพิ่มความสวยงามให้กับหน้าขนม ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะเบาเป็นไฟอ่อน ระวังร้อนด้วยนะคะ นำซึ้งที่หยอดขนมเสร็จมาตั้งไฟเลยค่ะ เราจะใช้เป็นไฟกลางในการนึ่งนะคะ นึ่งประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที จนฝาขนมของเราจะสุกนะคะ นึ่งได้ ยี่สิบห้า นาทีขนมของเราก็สุกเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ สีสันสวยงามเหลืองสวย เราใช้กระทงห้ากลัด สูตรนี้ทำได้ สิบแปด กระทงพอดีเลยค่ะ ขนมสุกก็ยกลงออกจากเตา แล้วพักให้เย็นตัวก่อนนะคะ ใครจะจัดตกแต่งทรงให้เป็นทรงกลมตอนนี้ก็ได้เลยนะคะ ตอนที่เขากำลังร้อนๆ ตอนนี้ยังอุ่นๆอยู่เนื้อเขาก็จะเหลวแบบนี้นะคะ พอเย็นตัวเนื้อเขาก็จะพอดีเหนียวหนึบ ไว้ข้ามวันไม่แข็งกระด้าง เนื้อขนมก็จะนุ่มนวล ความหวานสูตรนี้หวานไม่มากนะคะ ใครชอบหวานก็เติมหวานมากกว่านี้ได้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำกินทำขายทำไหว้ได้เลยค่ะ เทศกาลตรุษจีนนี้ไม่ต้องไปซื้อเลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ